สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รอบโลกกับ JKNCNBC ค่ะ วันนี้นอกจากเรื่องโควิด -19 นะคะ มีเรื่องราวของลิซ่า Blackpink มาฝากบรรดา Blink ทุกคนด้วย ตอนนี้หลาย ๆ คนกำลังเป็นห่วงเธอเลยนะคะ แล้วก็มีภาพความน่ารักของนกฟลามิงโกมาฝากกัน จะอยู่ที่ประเทศไหนแล้วออกมาทำอะไร เดี๋ยวรอติดตามช่วงท้าย ๆ ของรายการนะคะ ช่วงแรกมาอัปเดตเรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด -19 กันก่อน เมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะมีผู้นำสหรัฐนี่แหละที่ออกมาทวิตข้อความใน Twitter นะคะบอกว่ารู้เรื่องราวของไวรัสอู่ฮั่นหรือว่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด -19 แล้วก็พูดทำนองว่าเจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยมันหลุดออกมาจากแลบของจีน ล่าสุดค่ะทางผอ. WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะคะออกมาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นค่ะ นายไมเคิล ไรอัน ผู้อำนวยการบริหารโครงการฉุกเฉินด้านสุขภาพขององค์การอนามัยโลกค่ะออกมาตอบโต้สหรัฐนะคะโดยบอกว่าข้อกล่าวหาของสหรัฐที่บอกว่าไวรัสโควิด -19 อาจจะมีต้นกำเนิดมาจากห้องปฏิบัติการในจีนเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องการคาดเดาค่ะเรื่องนี้นี่มีหลายคนพูดนะคะรวมไปถึงนายไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐที่เมื่อวันอาทิตย์ก็ออกมาพูดอีกคนหนึ่งว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าไวรัสมีต้นกำเนิดมาจากห้องปฏิบัติการในเมืองอู่ฮั่นของจีนซึ่งจนถึงวันนี้ วันอังคารแล้วก็ยังไม่มีการนำหลักฐานออกมาอย่างที่กล่าวอ้างนะคะทุกคนก็รอติดตามกันอยู่ แล้วนอกจากนี้ค่ะผู้นำสหรัฐอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังวิพากษ์วิจารณ์จีนโดยบอกว่าการระบาดของโควิด -19 เป็นผลมาจากความผิดพลาดของจีนแท้ๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ระบุถึงหลักฐานที่เฉพาะเจาะจงใดๆ ส่วนไรอันค่ะ บอกว่าทาง WHO ยังไม่ได้ข้อมูลใดๆหรือหลักฐานที่เฉพาะเจาะจงใดๆจากรัฐบาลสหรัฐเกี่ยวกับต้นกำเนิดของไวรัสเพราะฉะนั้นในมุมมองของ WHO จึงมองว่านี่เป็นแค่เรื่องการคาดเดาเท่านั้นนะคะคือคนที่ติดตามข่าวนี้ก็วิเคราะห์กันไปตามๆกันนะคะว่าถ้าสหรัฐมองว่าเรื่องนี้ มีหลักฐานอยู่แล้วว่า ไวรัสหลุดออกมาจากที่อู่ฮั่นแล้วทำไมไม่มีการป้องกันทำไมปล่อยให้ประชาชนสหรัฐติดเชื้อมากที่สุดในโลกถึงตอนนี้ 1,180,000 คนเข้าไปแล้วนะคะในขณะเดียวกันค่ะทางนายไรอันนะคะก็ยังได้แสดงความยินดีเรื่องการทดลองทางคลินิกของสหรัฐที่แสดงให้เห็นว่ายาเรมเดซิเวียซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Gilead Sciences Inc. ของสหรัฐเพื่อรักษาผู้ติดเชื้ออีโบลาเนี่ยสามารถเอามาใช้ลดระยะเวลาการพักฟื้นของผู้ป่วยโควิด -19 ได้นะคะจาก 15 วันเหลือ 11 วันแล้วก็แสดงความหวังว่าจะมีการใช้ยาตัวนี้แหละและบอกว่าทาง WHO จะให้รัฐบาลสหรัฐเตรียมยาเรมเดซิเวียให้มากขึ้นเพื่อการรักษาโรคติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ตอนนี้ยาในการรักษาโควิด -19 ถือว่าเป็นความหวังของคนทั้งโลกนะคะ เราก็เลยได้เห็นภาพนี้ค่ะ เป็นภาพของผู้นำโลกที่ระดมทุน 260,000 ล้านบาท เพื่อพัฒนาวัคซีนมาจัดการโควิด -19 ค่ะ ผู้นำกว่า 40 ประเทศทั่วโลกรวมไปถึงผู้บริจาคนะคะ ร่วมกันประชุมสุดยอดผ่านทางออนไลน์ ซึ่งสหภาพยุโรปหรือว่า EU เป็นเจ้าภาพร่วมกับนานาประเทศ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ โดยให้คำมั่นว่าจะบริจาคเงินรวมกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 260,000 ล้านบาท เพื่อใช้ในการพัฒนาวัคซีนแล้วก็วิจัยด้านการวิจัยและการรักษาโควิด -19 นะคะ นางเออร์ซูลาวอนแดเลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปบอกว่าเงินจำนวนนี้จะถูกนำไปใช้เพื่อช่วยริเริ่มปฏิบัติการร่วมมือระดับโลกแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็ยังเป็นการแสดงถึงคุณค่าที่แท้จริงของความสามัคคีและความเป็นมนุษย์ แต่เธอก็เตือนนะคะว่าโลกยังต้องการมากกว่านี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในการประชุมนี้มีมากกว่า 30 ประเทศ รวมไปถึงหน่วยงานสหประชาชาติและสถาบันวิจัยต่างๆ ที่ตัดสินใจบริจาคเงินค่ะ โดยคณะกรรมาธิการยุโรปกับนอร์เวย์นะคะสมทบทุนมากที่สุด 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนฝรั่งเศส ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็เยอรมนีนี่ก็เป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเป็นลำดับต้นๆของโลกนะคะ บริจาค 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนญี่ปุ่นให้คำมั่นว่าจะบริจาคถึง 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนนักร้องชื่อดังระดับโลกอย่างมาดอนน่าก็ร่วมบริจาคด้วยนะคะ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบริจาคนี้ 4,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในการพัฒนาวัคซีน ส่วนอีกประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะใช้กับการวิจัย หาวิธีการรักษาโควิด -19 และอีกประมาณ 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐเต้ค่ะดัดแปลงสนามแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันให้กลายเป็นคลินิกชั่วคราวแล้วนะคะ เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด -19 หลังจากมียอดผู้ติดเชื้อในประเทศสูงถึง 24,905 คน ยอดผู้เสียชีวิตถึง 2,271 คน จนทำให้โรงพยาบาลที่มีตอนนี้ใกล้ที่จะรับผู้ป่วยไม่ไหวแล้วนะคะ ใกล้จะเต็มความจุเต็มทีค่ะ สนามรถแข่งที่ถูกใช้เป็นคลินิกชั่วคราวนะคะ คือสนามเฮอร์มานอสโรดริเกรสเซอร์กิตค่ะ ก็จะมีการนำบริเวณที่ให้รถแข่งเข้ามาเติมน้ำมัน เปลี่ยนยางแล้วก็ห้องเก็บของเป็นที่ตั้งคลินิกชั่วคราว และจะแบ่งออกเป็น 6 ห้องนะคะ แต่ละห้องจะมีเตียงดูแลผู้ป่วย 26 เตียงค่ะ